อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้กลับมาเจอบังเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำนะสาวถ้ำเฮกเทคนะหรือว่าขุนทัพแห่งเฮกเทคนั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังก่อนเลยนะครับ เอาวันนี้บังเริ่มต้นมากับทุน300นะมีคนขอเกมนี้เข้ามานะสำหรับสาวถ้ำนะครับเขาบอกว่าไล่ bet นะ step ไล่ bet แต่ว่าเขาบอกว่า1 2 3นะทุกคนนะแต่ว่าทุน100นะก็ขอมานะวันนี้บางก็เลยจัดทุน300มาให้นะแต่ว่าขอเริ่มมาที่ bet 10แล้วกัน10 20 30นะฮะ ไป auto 10หมุนนะขี้เกียจกดเองนะฮะ <laughs> วันนี้บางเล่นตามช่วงเวลาด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอ้โห scatter มาก่อน4ตัวลงแบบไม่ต้องรุนนะ มาเร็วแบบนี้แตกดีหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ไม่มา ได้10มาอยู่ครับ10มา เอมาช่อง2ไม่มานะครับ เอ๊ะเรียบร้อยวายแตกช่อง2ตัวเคมาไหม ตามสั่งนะดอกนี้380สวยๆงามๆนะก็ไหนก็ตัวดอกแรกมาก่อนเลยทุกคน400สวยๆ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย เลย4หมุนทุกคน โบเข้าไปไม่มา เจช่องแรกไม่มี โอ้โหเรียบร้อย มาดอกเดียวเพื่อน ดอกเดียวจริงๆฮะ ได้มา456ก็ถือว่าใช้ได้ไหมเบ็ด10 400โอเค ล้างกระดานไปก่อนนะ โอ้โห เรียบร้อยมา หน้าแดงหน้าแดง หน้าแดงเต็มกระดานดอกนี้ 5,000 ครับโอ้โหได้เยอะเข้าฟรีอีกนะ เน้นๆเลยนะดอกนี้เต็มจอเต็มแผงเต็มคาราเบลเขินกันเลยทีเดียวเจอหน้าแดงเข้าไป ได้มา 5,000 นะครับ โอ้โหถ้าเกิดมาดีไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้นะเพื่อนนะ อ่ะ เบ็ด20เลยแล้วกัน ไป สำหรับคนทุนน้อยก็ไล่เบ็ดทีละ1 2 3ก่อนก็ได้นะวันนี้ฟังเริ่มต้นกับทุน300นะก็เลยจะมาจัดเบ็ด10 20 30นะโอ้โหไหลๆรัวๆดูเรื่องไหมหน้าฟ้ามาไหม หน้าฟ้ายังไม่มานะ โอเค ได้มา700ก็ถือว่าใช้ได้ ได้เยอะเข้าฟรีนะอันนี้คือข้อดีนะ <laughs> อีก20ไป อีก10ทีรอบ2ขอโทโบ เจมา หน้าแดงไปก่อนนะ โป๊ะตัวคิว ตัวเจ ไม่มี โอเคมาจนได้นะตัวคุณไปก่อนช่วงแรกๆ128หน้าฟ้าไปดอกนี้220นะ ตัวเจมา โอ้โห630หน้าเขียวเต็มกระดาน ตัว A มาตามสั่งฮะ1,900นะ scatter 2ตัว จะได้ใช้หรือเปล่า ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้คอมบุกไปก่อนนะครับ ได้มา 4,356 นะ อ่ะ ไปเพื่อนโป๊ะ ตัวคิวมาช่อง3เปลี่ยนมาไม่ได้นะไม่เป็นไร รอบสุดท้ายโอ้โห scatter 2ตัวนะเสียดายเอาไป30รอบสุดท้ายนะครับ ตัวโบออกดีกว่านะได้ลุ้นหน่อยนะ ไป scatter 3 scatter 3อย่างนี้ได้ลุ้นนะ โบะ โบะโอ้โหแล้วเรียบร้อยเข้าฟรีไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ได้มา10หมุน ดอกแรกไม่มา ดอก2มาอยู่นะ10มาช่องแรก มาไม่ได้นะครับ โอ้โหแต่ว่าในฟรีนี้ไม่ค่อย combo นะ คอมโบไม่มีเลยนะครับ เรียบร้อยแน่นอนแบบนี้ combo ต้องถึงทีเพื่อนให้ชื่นใจ โอเครู้เรื่องโอ้โหในฟรีไม่มาเลยนะครับ ได้มา3 What the fuck โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน ไป มาหน่อยเพื่อน แก้เขินให้ฟรีหน่อย โบ๊ะไป ตัวเจคำนวณแน่นอนนะอย่างนี้นะ หน้าชมพูมาไหม หน้าชมพู ได้ลุ้นนะอย่างนี้ช่องแรกตัวเดียวขอตัวเดียวโอ้โหเรียบร้อย 16,000 นี่ฮะจัดกันมาแบบแก้เขินให้ฟรีนะฮะรู้เรื่องเลยนะดอกนี้ ได้มา 17,000 นะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะตอนนี้กำไรที่ 2,700 นะครับ เริ่มต้นกับทุน300เท่านั้นสำหรับคนที่ขอเกมนี้เข้ามาบังก็จัดให้แล้วนะครับ แต่ว่า เบ็ดไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะแต่ว่าก็ใกล้เคียงด้วย <laughs> สำหรับคนที่อยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ